สวัสดีค่ะ หมอนสวัสดีเพื่อนๆ หน่อย
สวัสดีค่ะ
วันนี้หม่อมไหนทำอะไร ท
ำก้อนเห็ด
ทำก้อนเห็ด
เตรียมเห็ดจะส่งลูกค้าค่ะ
ได้กี่โลวันนี้ ได้กี่โล
วันนี้ก็ 7 โลค่ะ
โอเค เรามาอย่างนี้แหละ สบายๆ กับบ้านเห็ดมาลีเนาะ เดี๋ยวเราพาเข้าไปดูปัญหาเห็ดว่าที่เรากลับมาทำคลิปเนี่ย ก็มีบางคนที่สอบถามเข้ามานะ ว่าเห็ดเอาไปเปิดดอกใหม่ 15 วันไม่ออก เกิดจากอะไร ทีนี้มันเป็นปัญหาที่เราเคยเกิดมาแล้ว บางครั้งมันก็ลืม ลืมไปแล้วว่ามันเคยเกิดแล้วเราแก้ปัญหายังไง แล้วต้องกลับมานั่งทบทวนนะ บางที <laughs> ต้องกลับมานั่งทบทวนดูว่า เอ๊ะ 15 วันไม่ออกแล้วเราทำยังไงกับก้อนเห็ดนั้น อันนี้มาลีจะบอกนะ ว่าเคยเจอ 15 วันเนี่ย เรากระตุ้นเห็ดไม่ออกดอกเนี่ย ที่มาลีเจอก็คือปัญหาจากที่ข้างๆ เขาฉีดยาฆ่าหญ้าอะไรเงี้ย ฉีดยาคุมหญ้าอะไรเงี้ย ยาฆ่าแมลงอะไรเงี้ย ข้างฟาร์ม เรากระตุ้นไป 15 วันไม่ออก เราทำไง หรือหยุดรดน้ำ ดีที่สุดเลยหยุดรดน้ำ รอจนกว่าเขาจะอยากออก อันนั้นเขาหยุดเองของเขาเนี่ย ประมาณเดือนหนึ่ง พอเขาเริ่มมีฟอร์มอยากจะออกแล้ว เราค่อยเริ่มกระตุ้น คือเริ่มรดน้ำต่อ อันนี้ปัญหาของมาลีเองนะ เพราะฉะนั้นถ้าใครเจอปัญหาว่ารดน้ำไปนานๆ แล้ว 10 วัน 15 วันไม่ออกเนี่ย สิ่งเดียวคืออาจจะคิดว่ามันฉ่ำน้ำเกินไป เพราะบางทีช่วงนี้มันเป็นช่วงหน้าฝนเนาะ เพื่อนๆ อากาศ เดี๋ยวเราไปดูอากาศข้างนอกกัน อากาศภายนอกก็จะฉ่ำๆ อย่างเงี้ย แต่ถ้าเรารดน้ำเยอะๆ เห็ดนางฟ้าเขาก็จะไม่ชอบนะ แล้วเขาจะไม่ออก ดังนั้นเรารดไปนานๆ ยิ่งหน้าก้อนยิ่งจะเสีย เพราะว่ามันฉ่ำน้ำ งั้นเราหยุดรดน้ำได้เลยดีที่สุด ถ้า 15 วันยังไงไม่ออกเนี่ย ให้หยุดรดน้ำ พอเขาแห้ง พอเขาได้จังหวะได้ที่ของเขา เขาจะออกพึบเองนะ อันนี้หลายๆ ท่านอาจเจอแล้วก็ยังไม่รู้จะแก้ปัญหายังไงนะ อย่างน้อยเป็นการรักษาหน้าก้อนเนาะ กับอีกข้อหนึ่งที่หลายๆท่านเจอนะ กับมาลีก็เจอเหมือนกันก็คือเปิดหน้าก้อนใหม่ เกิดกรดอาหาร ซึ่งภายในก้อนเนี่ยเขามีอาหารเยอะ ก็เลยเกิดกรดอาหาร พอเรากระตุ้นน้ำเข้าไปอ่ะ กรดอาหารเกิดขึ้นเยอะ ยิ่งรดน้ำยิ่งออก อันนั้นคือมาลีหยุดรดน้ำ อันนี้เป็นอีกข้อหนึ่งที่ทำให้มาลีหยุดรดน้ำแล้ว พักก้อนให้กรดอาหารเขาแห้ง แล้วก็เริ่มกระตุ้นน้ำใหม่นะคะ อันนี้ก็เจอมา ส่วนอีกอย่างหนึ่งที่เกิดไรไข่ปลาเนี่ย มาลีไม่มีประสบการณ์ <laughs> อันนี้ต้องสอบถามไปทางฟาร์มอื่นๆนะว่าเกิดแบบนี้แก้ปัญหายังไงนะ เพราะว่าฟาร์มของมาลีเองยังไม่เจอไรไข่ปลา แต่เจอพวกหนอนผีเสื้ออะไรเงี้ย ก็จะเจอแต่มันก็ยังสามารถออกได้รุ่นหนึ่งสองรุ่นอะไรเงี้ย แต่ว่าถ้าเป็นไรไข่ปลาเองหลายๆฟาร์มเขาบอกว่าเจ๊งเลย แต่ว่ามาลีไม่เจอแล้วเลยไม่รู้ว่าวิธีแก้ปัญหาพวกนี้ทำกันอย่างไรนะคะ ก็เป็นอีกข้อหนึ่งที่มาให้ความรู้กันเนาะ แล้วท่านใดที่มีความรู้อะไรที่จะเสริมเสริมได้นะคะ เสริมช่วยกันปรับปรุงอาชีพเห็ด ซึ่งมาลีพัฒนาให้เป็นอาชีพเสริมและยังเป็นอาชีพเสริมอยู่ <laughs> ทำไมยังเป็นอาชีพเสริมอยู่ เพราะว่านอกจากอันนี้มันถึงที่ทางสุดแล้ว มาลีก็เริ่มเสริมอาชีพอื่นเข้ามา ให้เราอยู่ได้ด้วยหลักเศรษฐกิจพอเพียงนะ ก็คือไม่ทำอะไรสุดโต่งจนถึงขั้นเจ๊งนะ ก็เป็นการปรับสภาพตัวเองไปตามบรรยากาศ โดยเฉพาะโลกร้อน ซึ่งมีกูรูท่านหนึ่งนะ แนะนำให้ทำเห็ดขอนใช่ไหม ทำเห็ดขอน ใช่ใช่ ทำเห็ดขอน ซึ่งเคยทำเห็ดลม เห็ดลม ทีนี้มันค่อนข้างจะทำยาก เห็ดขอนทำง่ายจริง แต่มาลีติดอยู่ตรงที่ว่าเก็บดอกไม่ทันเขาแก่เร็ว เพราะฉะนั้น แต่ก่อนไม่มีใจให้เห็ดเลย หลังจากที่ท่านแนะนำมาก็ทำให้มาลีกลับมาฉุกคิดได้ว่าเห็ดขอนเป็นอะไรที่ พอมันเจอหน้าร้อนแล้วอะ เรายังสามารถทำได้ ซึ่งเป็นเห็ดพื้นที่ร้อน เลยที่สามารถจะทำและออกได้นะ ก็ยังหวนกลับมาอยู่ในใจ <laughs> เราเก็บกลับไว้ในใจนะคะว่า ถึงเขาจะออกเร็วแต่ว่าเขาจะทนร้อนกว่า เห็ดพวกนี้ เห็ดนางฟ้าเห็ด เป่าฮื้ออะไรเงี้ยเราจะต้อง หยุด ช่วงที่ร้อนจัดจริงๆมีอะไรแนะนำกันได้นะเพื่อนๆนะถือว่า แนะนำมาลีด้วยแล้วก็คนอื่นๆที่เข้ามาติดตามมาลีด้วยเราก็จะแชร์ประสบการณ์ร่วมกัน สิ่งที่มาลีทำและเกิดประสบการณ์มาลีสามารถเล่าได้นะแต่สิ่งอื่นที่ไม่ใช่ประสบการณ์มาลีเนี่ยก็จะบอกไว้ก่อนว่ามาลีไม่เจอหน้าอะไรเงี้ย บางปัญหาที่มาลีเจอบางทีก็ ลืมไปแล้วต้องกลับมานั่งทบทวน ว่า เอ้ยเราแก้ปัญหายังไง <laughs> คลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนเนาะเดี๋ยวมาลีจะเข้าไปทำก้อนเห็ด ก็ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ